สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะกลับมากันต่อใน Bully Scholarship Edition นะเราอยู่กันที่ part ที่ สาม กันแล้วนะหลังจากที่เราไปเรียนวิชาเคมีอังกฤษ แล้วก็ไปทำ quest อะไรนิดหน่อยไปกระทืบผล เราก็ได้หนังสติ๊กมานะ แล้วก็ได้นี่ด้วยนะโอเค ตอนนี้เราใช้หนังสติ๊กก่อนไหน มันต้องมีมันต้องลองของหน่อยนะเราไม่เคยใช้เลยอ่ะอ้วนขอลองของหน่อยอ๋อมีกดชาร์จ กดชาร์จนะเฮ้ยไม่เอาเปลี่ยนเป้าหมายอ้วนอ้วนอ้วนกูขอโทษ มึง อุ้ยตายเลย ทีเดียวตายเลย ตายเลยอุ้ยขอโทษ มันมันแค่หลับเฉยๆมันไม่เจ็บหรอก <laughs> Start slingshot อ่าไป quest ต่อไปกันเลยเนี่ย
So that's a good idea, right?
ไอ้ที่ก็เด็ดเลยจิมแกรี่มันแกล้งอะไรเพื่อนกูวะ
Hey man, what's going on?
เป็นไงบ้างเพื่อน
I was just telling Petey here about my idea to take over the school.
ไม่ค่อยดีอะ
I mean, my plan for us to take over the school.
What plan?
มันมี
Don't worry, Jimmy.
แกรี่มีแผนก็บอกว่ามีแผนนะที่เราจะ
It's sink or swim, my friend.
คุม โรงเรียนเราให้ได้ไอ้ยูมัด
And if you're good at swimming, you gotta let the losers drown.
ฟังมาก่อน
Why don't you guys leave the thinking up to me?
What?
What? What, what the? Can't you say anything else? <laughs> You know what, Petey? You were right.
<laughs>
Jimmy is pretty dumb.
แกรี่รู้สึกว่าจะเป็น
Whoa, nothing, no, no, no. All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many schools, that's all.
สมอง ของเรา แต่รู้สึกว่าเหมือนจิมมี่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนไอ้แกรี่เลย
Relax, James. All he said was that you must be dumb.
นะ
Or maybe you're all messed up because you came from a broken home.
What'd you say about me, dwarf?
Come on, dude. Chill.
No, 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 no. Gary's taking everything out of context, man.
Whoa, whoa, whoa. Don't lie, Petey. Don't you lie. Because you know what happens to liars.
อย่าโกหก มันอะไรของ มันก็ไม่รู้
No, I'm not lying.
We kick them in the balls!
แผนมันมันมีแผนโอ้โห โดนละ
Come on, Jimmy, let's go see how good you are with this new slingshot I heard you have.
เราไปลอง slingshot กันดีกว่า
Don't worry, friend.
หนังกระติกที่นายได้มา เออว่ามันเป็นยังไง
You and me,
นะฮะ
we can do this.
โอเคเลย แจ่มเลยแกรี่ เดี๋ยวเราไปลองกัน ผีก็โดนเตะเจ็บไปเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร
Jimmy!
Follow Gary to the old school bus ตามแกรี่ไปที่โรงเรียนรถโรงเรียนอันเก่านะคันเก่า อืมโอเคไว้ไงน้องสาว ใส่กระโปรงลายสก๊อตสนใจเป็นสกอยพี่ไหม น้องด้วย น้องเรียนอนุบาลหรือเปล่า หรือเป็นคนแคระ <laughs> เจริญเติบโตแค่นั้นเหรอ ไปแกรี่ เอ้ย แกรี่บอลเตะบอลลง แกรี่ อันนี้คันเก่าอะเนี่ย
I want to see your long-range skill.
อ๋อ อ๋อ นี่ไงเล็งนะ เล็ง โอเค แล้วก็ยิงไปนะ
All right.
โอเค โอ้ลองนะ เป็นการลอง แหม มึงลองได้ถูกที่ถูกใจวัยรุ่นมาก แกลี่ go to the football field อ๋อ ไปที่ ตามแกลี่ไปนะ ไปสนามฟุตบอลนะ โอเค แกลี่ลุยเลยเพื่อน เราวันนี้เราไปลองหกโมงเย็นแล้วนะเว้ย <laughs> แม่แม่แม่เข้าบ้านเย็นอ่ะแกลี่แม่บอกห้าโมงเย็นต้องเข้าบ้านแล้วอ่ะ ช่างแม่ง ไปเลยเพื่อน ลุย เนี่ยโอ้นี่เป็นบ่อน้ำรูปรูปแล้วเนี่ย อ๋อรูปคนขว้างลูกไอ้นี่นะ ลูกกระโปง ไม่ใช่ ไปสนามฟุตบอลครับตอนนี้ โอ้โห แถวนี้เป็น เป็นไอ้นี่อ่ะ เป็นไอ สถานกีฬา เออ เป็นโดมเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วไงแกลี่ Hide in the tree and wait for football practice อ๋อ ให้ไปหลบ ให้ไปหลบอยู่ที่ต้นไม้นะฮะ แล้วรอไอ้นักฟุตบอลมาซ้อมนะแล้วเราก็ยิงมันใช่ไหมแกลี่ โอเค แผนนี้จัดไป ปีนดิ อ่า ขึ้นไป ขึ้นไป แม่เซียนนั่นน่ะ <laughs> ใช่เล่นที่ไหน ปึ๊บ ปึ๊บ กด R sit on the bench อ่า อ่า นี่ฮะ มันมาซ้อมกันแล้ว ยิงแม่ง ขอแม่นๆหน่อย ปึ๊บ เอ้า ยิงไม่โดนว่ะ นี่ หมอบ หมอบดิ หมอบดิ หมอบ หมอบไป ยิงให้หมดนะ อย่าให้เหลือ อยู่ดีก็ ล่วงฟุบไปซะงั้น งงอะดิว่ามันมาจากไหน อ้าว อยู่ดีทำไมเพื่อน มึงไม่เห็นกูเลยเหรอ มึงควายหรือมึงควายไม่มีวัวผสม <laughs> สนุกกว่าแกลี่ you pass เนี่ย เราผ่านอะ nerd respect nerd respect คือกูเป็นขวัญใจเด็กเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่เหรอทำแบบนี้เหรอ กูคือขวัญใจ ขวัญใจเด็กเรียน ทุ่มหนึ่งแล้ว เว้ย girl ว่าไง สนใจ เอ้าเอ้าเอ้ย กดผิด ขอโทษ <laughs> พี่กดผิด เอ้ย ผมกดผิด ไป ต้อง หนึ่งทุ่มนี้เขาบอกว่าหนึ่งทุ่มนี้ต้องกลับบ้านได้แล้ว เอ้ย กลับห้องนะ กลับหอพักได้แล้วนะ โอเค กลับก็กลับวะ ต้องไปนอนแล้วนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาลุยกันใหม่ นะ ไปไป กลับห้องกัน เดี๋ยวค่อยมาทำ quest ใหม่ เออ ตอนนี้เราก็ได้เรียนเคมีแล้วก็ทำ quest ได้ลอง slingshot นะนะ แต่อยากลองไอ้ระเบิดนี่มากเลย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมีให้ลองกันแน่ๆ แม่ วันต่อไปก็ใส่ชุดธรรมดามาก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม ใส่ชุดธรรมดามาได้นะ เอ๊ะเป็นเด็กเป็นสาวเป็นแซ่ ทุ่มสองทุ่มไม่กลับห้องนะพวกเธอเนี่ย เอ๊ะเป็นผู้หญิงยังไง ไม่รักนวลสงวนตัวเลย ไปนอนได้แล้ว นะ เอ้า ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย มึงมาปา เดี๋ยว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 ปาอะไรมึง มึงปาอะไรปาปาหอพักกูเหรอมึงปาหอพักกูเหรอ ทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอ ทะลึ่งเหรอปาหอพักกูเนี่ยหืมมึงว่างมากก็ไปอ่านหนังสือสอบ มึงจะมาทำงี้อ้าวได้ของด้วย อ๋อได้ไข่โอ้ดีเลยไปทอดกินไข่เน่าหรือเปล่าไม่รู้นะไหนลองดิพวกมึงอะ <laughs> วิ่งหนี อ่ามืดแล้วเนี่ยไปนอนได้แล้วไม่ยังไม่ทำ quest เนี่ย use your bed to go sleep and wake up fresh at อ๋อต้องตื่นตอนแปดโมงเช้าเนี่ยแม่เป็นเด็กดีนอนเร็ว นอนสักตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่ม เนี่ยเพื่อที่จะตื่นเช้าไปเรียน <laughs> แล้วมึงไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลย <laughs> อ่ายูเชมิไทอ๋อได้อีกแล้วนะอ๋อเราทำเองที่บ้านได้เลยอ๋อมันเต็ม เปลี่ยนชุดดิ ชุดนี้ไม่สะใจวัยรุ่นเลยหัว อ๋อได้หมวกมานะที่เราไปขโมยมาไง นี่ได้เสื้อแจ็คเก็ตด้วยอุ้ยเท่เท่ ยึดเสื้อกล้าม <laughs> โชว์กล้าม โจเต่า brown jacket อืมเท่เท่ school jammy เว สวยดีสวยดีนี่เนี่ยเสื้อตัวนี้ ดูเท่ดี ไทที่ไว้ <laughs> กางเกงใน ดีๆนี่เองยีนอ๋อใส่กางเกงยีน jammy pants อ๋อ school slack โอ้โหเท่ว่ะ ถุงเท้า classic white sneak อ๋อมีแค่นี้นี่แค่นี้ก็เท่แล้วนะแม่ไม่มีใครเกินแล้วชุดนี้มาที่สุดในยุคนี้แล้วเพื่อน ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราต้องไปเรียนก่อน นะ เรียนใช่ป่าวะ กูต้องไปเรียนไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ทำ quest ดิต้องทำ quest นะแล้วค่อยไปเรียนเออ นี่ quest นี่ก่อน A little help ความช่วยเล็กๆน้อยๆนะ ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ
Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty to you.
ไปร้องไห้ดิพี่
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey?
ไอพีนี่ก็โดนแกล้งตลอด
Oh, you're so cutting. I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. Then I'd be just like you. Cry, little girl.
ร้องไห้ เหมือนเด็กผู้หญิงไง
Look out. Here comes Jimmy.
Just knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me.
Shut up, man. You're boring.
Boring?
นายมันน่าเบื่อ
I'm boring. You're none too interesting yourself, friend. <laughs> Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited.
ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันขอโทษ
Forgive me.
Forget it. It's cool.
Anyway, I got a good idea for some fun.
นี่มีแผน มีแผน
Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate.
อือฮึ
That homeless guy. <laughs> Come on.
อือฮึ
You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want.
Shut up.
Then come on.
ตามมาเถอะ ไอพีพีนะทำเป็นเด็กไปได้ เออ
This is gonna be fun.
Look for the hobo behind the school bus. Hobo คืออะไรวะ
And you should be thankful you're not
แกลี่เพตี้
for once.
อืม
Hey, Jimmy, tell me about
โอเค ไปก่อนเลยแล้วกัน
go in his own pants.
ไม่รอแล้วฮะ เราต้องเข้าเรียน ตอนก่อนเก้าโมงครึ่งไม่ใช่หรอวะ นี่มันใกล้เวลาเรียนแล้ว แม่มีการห่วงเวลาเรียนด้วย เด็กดีนะเราเนี่ย <laughs> แกรี่เพตี้ตามมา ตามจริงมึงต้องนำกูไม่ใช่เหรอวะ เนี่ย ให้ไปทำอะไรเนี่ย เข้าไงวะ เนี่ยเหรอ อ่า รถมันเก่า เฮ้ย อะไรอะ Rubber Bands Collect อ๋อ เฮ้ย ตรงนี้เหรอ โอ้ย เจ๋ง นะ นี่มันสนามอะไรเนี่ย มวยหรือเปล่า เออ น่าสนใจนะ
Where is this dirty old perv?
You know,
มาทำอะไรเนี่ ย
you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Petey. One of life's unfortunate.
แล้วนายเป็นนายไอ้ขี้แพ้ไง
Whoa!
อุ้ย
<laughs> So I guess the rumors are true, Jimmy.
ใครวะเนี่ย
Your dad does live on campus. You jerk! Ow!
อ้าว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 
Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
อ้าวอ้าวอะไรวะ
Just get out of here, kid. Why should I? Because otherwise I'll kill you. What's your problem?
หรือทำอะไรวะ Find a transistor นะ Hobo and return he will give you some training อ๋อ ให้ไปหาของมานะ แล้วเขาก็จะอะไรอะปีนขึ้นไปนะ โอเค ได้เวลาเรียนแล้ว แต่กูยังทำภารกิจอยู่เลย เออน่ะ มึงใจเย็น เดี๋ยวมึงคนต่อไปแน่ เดี๋ยวกูเรียนแล้ว อะไรเอ่ย
Wonder why no one picked this up.
เรดิโอ โอเค อ๋อ ไปเอาวิทยุมาให้นะ โอเค แล้วมึงไปวางอะไรบนนั้นวะ ไอ้พวกนี้ไม่ไปเรียน เออ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็น ใจเย็น มึงใจเย็นเออ เดี๋ยวได้ต่อยกับกูแน่ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงรู้เลย มาแล้ว เนี่ย วิทยุหรืออะไรวะเนี่ย เครื่องทำโรตีเหรอ นี่ฮะ เราได้เรียน skill ใหม่อะยังไงอะ hold shift โอ้ uppercut นะ อ๋อ กดซ้ายค้างใน uppercut สวยเจ๋ง เป็นท่าที่สุดยอดอีกท่าหนึ่งเนี่ยแม้เราได้เรียน skill ใหม่แล้วสุด รู้สึกเต็มเปี่ยมพลังไปด้วยแห่งนักกล้า แห่งการโดนกระทืบล้ำเรื่อง <laughs> ล้ำรถที่ดี อุ้ยอาจารย์ผมมาเรียน ผมมาเรียนแล้ว ผมมาเรียนแล้ว ผมไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เข้าเรียนเข้าเรียนเดี๋ยวนี้แหละ เข้าเรียนเดี๋ยวนี้แหละ วิชาอะไรเนี่ย art วิชาศิลปะ
I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into
นะ โอ้ครูนี่ก็ศิลป์จริงๆ เฮ้ยมึงแต่งชุดอะไรมาเรียนเนี่ยถูกกาลเทศะไหมว่าแต่เขากูก็ไม่ดูตัวเอง เล็บทำไงวะเนี่ย อะไรฮะกูทำอะไรอะ อ้าวอะไรเนี่ย อ๋อ ให้ล่างอันนี้นะ โอเค ชอบเลยอ่ะเนี่ย นี่ นี่ให้ล่าง ให้ล่างมา เออ ปรับ ครึ่งต่อครึ่ง ปรับ ยังไงต่อเนี่ยอาจารย์ ปรับ เรียบร้อยเนี่ย แม่วาดรูปอาจารย์ ใช่ไหมเนี่ย รูปอาจารย์ใช่ปะ น่าจะประมาณนั้น โอ้โห ถ้าศิลปะมึงเรียนได้ขนาดนี้กูว่ามึง มึงไปเปิด <laughs> เปิดร้านวาดรูปดีกว่ามั้งเนี่ย ถ้าจะสวยขนาดนี้นะ ไอ้จิมมี่ ไม่ต้องไปเรียนแล้ว กูว่ามึงเก่งกว่าอาจารย์แล้ว You earn the ability to
Hi!
อ๋อ เรียน เรียนทักษะเนี่ย โอเค นี่ให้ดอกไม้นะครับ
What do you think?
นี่เป็นไงมั่ง อ๋อ
Jimmy, that's
แล้วกดคลิกขวาอีกทีเพื่อ อ๋อ จูบนะแม่ เรียนศิลปะได้เพื่อจีบหญิงนั่นเองเนี่ย อ๋อ เวลาเราจูบกับผู้หญิงเนี่ย เราจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เลือดแบบโบนัสเพิ่ม น่า จีบผู้หญิงได้นะฮะ โอเค หนทางสู่การเป็นเอดส์มึงเริ่มขึ้นแล้ว ไอ้จิมมี่ ไอ้เวน มึงจะตาย กูว่ามึงไม่ได้โดนกระทืบตาย มึงเป็นเอดส์ตายแน่ แล้วมึงเป็นอย่างคนอย่างนี้อยู่ ใกล้เที่ยงแล้ว นี่กูไม่ต้องแดกอะไรเลย กูเป็นอมตะ ทำ quest ต่อเลยนะ quest อะไรต่อเนี่ย ทำ quest ต่อ ยังดีกว่ามั้ง ไปทำทำมาแล้ว ไม่ดิ ไม่ทำดีกว่า มันมันจะใช้เวลาเยอะนะ รู้แล้วเราไปทำอะไรกันดี ผมรู้แล้ว ได้ได้เวลา ก็เราเรียนวิชามาก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ได้ไปหาเรื่องใครนะ เออ แค่ แค่ไปขโมยของ <laughs> ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ เป็นเด็กเป็นเล็กไปขโมยของคนอื่นนี่ไม่ดีนะ อันนี้คือเป็นเกมนะ พี่เต๋าจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู อะไรอะเนี่ย List Bulletin Board มีอะไรน่าอ่านเนี่ย ฮะ อะไรที่สำคัญจะขึ้น message ที่นี่นะ อืม โอเค เอา อะไรมึง อ้าวอ้าวมาต่อยกูทำไมเออจานจานเก็บมันเลยจาน จานเก็บมันดิ จานไหวปะเนี่ยเออเจ๋งมากอาจารย์เจ๋งเนี่ยมันแกล้งผมเนี่ยเออฆ่ามันซะจาน ไม่มีของอะไรมึง เอาปะล่ะเอาปะล่ะมึงจะเอาปะเอาปะล่ะ เอาเปล่า เจอปะล่ะ ฮะ ขโมยของแล้วโอ้โหดูดูจานดูมันทำมันแกล้งคนน่ะ เอาวิ่งเข้าห้องอังกฤษไปแล้ว <laughs> นี่ได้เวลาเรียนแล้วนะโอ้โหเรียนที่ไหนเนี่ย เฮ้ยวันนี้เรียนเฮ้ยวิชานี้เรียนข้างนอกนะ แหม่ดีจัง ได้เรียนข้างนอกด้วย วิชาแล้วเนี่ยอย่าบอกนะวิชาพละ ถ้าพละนี่เจ๋งไปเลยนะฮะวิชาชอบที่สุดเลย วิชาในตำนานเนี่ยก็แปลกนะที่คนเราชอบวิชาพละเพราะมันไม่ต้องคิดไงนะไม่ต้องคิด ใช้กำลังอย่างเดียว <laughs> พละป่าวะ ไม่รู้นะแต่ตอนนี้กูไปสายแหละ อาจารย์เริ่มมองหากูแหละ อาจารย์ ผมมาเรียนผมไปเรียนอยู่เนี่ย ผมไปเรียนอยู่ เอออ่าวิชาพละชัวร์แล้วนะตอนนี้ยิมอ่าในยิม เจ๋ง เราได้เรียนวิชาเอ้ย rubber bands เยี่ยมเก็บได้สองอย่าง โอเคจานผมมาแล้ว ข้างล่าง โอเคตรงนี้ ห้องอาบน้ำเปลี่ยนชุดใช่ไหม ยิมคลาสโอเค วิชาพละ ชั่วโมงที่หนึ่งครับ อ้าวทำไงเนี่ย อาจารย์แม่งเท่ว่ะ โตขึ้นผมเลยเนี่ยอาจารย์หนวดอะ เล่นไงวะเนี่ย ทำไงวะ มา follow the instruction to learn new move อ๋อเวลาเรานี่นี่นี่ headbutt อือหือไงมึงไอ้อ้วน เจ็บไหม grab ก็ headbutt ไงอ้วนเจ็บเปล่า headbutt โหแล้วก็กด ค้างอ่าปลดล็อกแล้วนะมาคราวนี้แหละต่อยจริง อ๋อนี่เวลาจับนะ เวลาจับปุ๊บแล้วก็ต่อยหนึ่งสองแล้วก็กด สักค้างเอาใหม่เอาใหม่ตะกี้มันยังไม่ได้อ้วน ปรับปรับแล้วก็กดค้างเอ้ยมันจะไปแทงเข้าที่หน้าเลยแหมยิ่งกว่าบัวขาว three hitch มา นี่ไงเป็นไงเจอช็อตนี้ไอ้อ้วน แล้วก็ headbutt ด้วยนี่กูเรียนนี่กูชอบวิชานี้มากเลยอ้วนกูชอบมากเลยถ้าโดนอีกทีได้ตายตาย ฮอฟกินนายชนะ เย้เราได้ผู้ชนะแล้วผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเย้ เย้ ชอบวิชานี้มากจัง เดี๋ยวมาเรียนบ่อยๆ โอเคมีของให้กูปล้น ละเล่น เนี่ยต้องมีเดี๋ย เปลี่ยนชุดไม่อะกลับห้องดีกว่านะเหนื่อยแล้วเรียนทั้งวันเนี่ยเป็นเด็กดีไหมล่ะ เพียงแค่กูตกอังกฤษแค่นั้นแหละ แหมวิชาเดียวทำ ทำล้อเลียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันมีอะไรเมี้ยวเราต้องไปติวนะต้องไปติวมีวิชาเมี้ยว เอ้ยมีอังกฤษมีอักษรเมี้ยวแล้วก็มีเมโล มีอะไรอีกอะ เยอะ ต้องไปติวนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง แต่แต่ต้องไปดูแต่ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษไอ้พวกคำ ผสมคำอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยชอบเลยนะ อืม โอเคครับ JokerHIP เกมวันนี้ Bully part สามขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้า เฮ้ยกลับบ้านเอ้ยตรงนี้มันเปิดได้กลับหอดิอ้าวกระโดดมาได้นะ สำหรับวันนี้นะ Bully part ที่สาม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ให้คำแนะนำกันมาได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนี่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 คนอ้วนอะไรวะวิ่งมามีปัญหาเหรอฮะ ไอ้กี้ต่อยมันนี่ต่อยมัน ไอ้กี้ต่อย มันเด้นี่ไงหลับเอ้ยอาจารย์มาไอ้กี้ไอ้กี้วิ่งวิ่งเอวิ่ง